ซึ่งทัวร์นี้เขาบอกว่าไม่ใช่ทัวร์ธรรมดานะฮะ เพราะมันคือฮิปฮอปทัวร์
沖縄私の島。沖縄。
สวัสดีเช้ามืดนะฮะ มืดไหมล่ะ ดูดิ จะให้ดูข้างนอก เห็นเช้ามืดอย่างนี้แต่ว่าตอนนี้มันเกือบจะ7 โมงแล้วนะช่วงหน้าหนาวนี้ฟ้าสว่างค่อนข้างช้าทีเดียว หลายๆคนถามว่าการเที่ยวโอกินาว่าถ้าเราไม่มีรถเนี่ยเราจะทำยังไง อย่างแรกที่แนะนำไปแล้วก็คือโมโนเรลแต่ว่ามันค่อนข้างแพงแล้วก็โคตรสั้นไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่โมโนเรลที่เนี่ยนะส่วนอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะแนะนำในวันนี้ก็คือสิ่งที่ผมจะพาไปในวันนี้นะฮะการนั่งบัสเป็นการเดินทางอย่างหนึ่งในโอกินาว่าแต่ว่าผมไม่ค่อยแนะนำเพราะว่าถ้าเกิดเราจะเดินทางไปไกลอย่างสมมติจะไปดูที่อควาเรียมใช่ไหมชุราอุมิมันต้องต่อบัสแล้วก็ค่าบัสน่ะแพงมากนะดังนั้นเป็นปัญหาเลยนะสำหรับคนที่มาโอกินาว่ามาแล้วก็แบบโอ๊ยอยากไปเพราะว่าไอ้พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำชุราอุมิเนี่ยมันคือเป็นไฮไลท์สำคัญของที่นี่ผมเคยไปแล้วล่ะแล้วก็ค่อนข้างประทับใจพอสมควรนี่ก็จะไปอีกรอบแต่ว่าปัญหาคือจะไปยังไงเพราะเราไม่มีรถใช่ไหมใครมีรถก็แค่ขับไปแค่นั้นเองนั่งบัสมันก็ไม่ค่อยสะดวกอย่างที่ผมว่าวันนี้ผมมีทางเลือกใหม่นะฮะในการไปพิพิธภัณฑ์สวนน้ำชูราอุมิรวมถึงไฮไลท์สำคัญสำคัญของโอกินาว่านั่นก็คือการซื้อทัวร์แบบ1วันครับซึ่งทัวร์นี้เขาบอกว่าไม่ใช่ทัวร์ธรรมดานะฮะเพราะมันคือฮิปฮอปทัวร์
Fuck the world, feed it beans, it's gassed up. If it thinks it's stopping me.
เราต้องทำอะไรถึงขนาดนี้ไหมมันคือ hip hop tour ครับ เป็นทัวร์ที่ยอดฮิตเลยนะฮะมันจะให้เราเลือกเป็นคอร์สนะฮะมีทั้งคอร์ส A คอร์ส B คอร์ส C คอร์ส A1 B1 อะไรไม่รู้เยอะแยะเราก็เลือกคอร์สที่ตรงกับใจเราต้องการ แล้วก็ทำการซื้อทำการจองตั๋วในอินเทอร์เน็ต แล้วเราก็จะได้บัตรมาเป็นกระดาษโง่ๆหนึ่งใบให้เราปริ้นออกมา แล้วเราก็ไปแสดงที่รถตอนขึ้นแค่นั้นเอง รถรอบแรกที่จะมา ที่เคนโชมาเอะเนี่ยประมาณ 8:15 นะฮะบอกว่าไอ้เจ้า hip hop bus เนี่ยนะ จะมีบรรยายภาษาต่างประเทศด้วย วันนี้คอร์สที่ผมเลือกเนี่ยคือคอร์ส B1 จะมีไฮไลท์สำคัญก็คือเกาะโคริก็พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำชูราอุมิอ๋อสังเกตการใต้น้ำจะปิดท้ายที่อเมริกันวิลเลจมั้งคือเป็นทัวร์มาตรฐานแหละ ลองไปอีกรอบไปแล้วไปอีกก็ได้ โอเคโมแต่โมเดี๋ยวตกรถหาอะไรกินแล้วก็ออกไปรอรถดีกว่า น้องมารอพี่ที่ท่ารถทุกวันเลยไปเราไป hip hop tour กันดีกว่าครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่จุดรอรถเรียบร้อยแล้ว คิดว่าใช่นะ คือมันไม่ได้เป็นป้ายรถบัสหรืออะไร แต่ว่ามันเป็นจุดที่แบบโดดๆอยู่ <laughs> ข้างถนนดูจากรูปถ่ายที่เขาให้มาในเว็บนะฮะคิดว่าถูกหรือเปล่า ไม่รู้ แต่ว่าตอนนี้มาก่อนเวลาประมาณครึ่งชั่วโมง ไม่มีคนเลย เห็นมีคุณป้าคนหนึ่งมานั่งรออยู่พร้อมสัมภาระ คือถ้าจะไปกับทัวร์นี่ไม่เห็นต้องขนของไปขนาดนั้นก็อาจจะไม่ใช่หรือเปล่า ก็เดี๋ยวก็ต้องมาดูกันนะฮะว่าผมมารอถูกที่หรือเปล่า ไม่ฝั่งนี้ก็ฝั่งตรงข้ามอะไรเงี้ยหิวเล็กน้อย อาหารเช้าสำหรับลูกผู้ชายในวันนี้ ราคา 130 เยน หนาวอิบอายแล้วเป็นไอติมแบบหนาวๆมีแต่พวกประสาทเท่านั้นที่ทำบางทีก็งงนะคุณโอกินาว่าเขาไม่ทำงานเช้ากันหรือไงนี่มันก็7 โมงจะ8 โมงแล้ว มันน่าจะควรมีคนพลุกพล่านกว่านี้ใน ถ้าเป็นในโตเกียวนี่แหม วันนี้เพิ่งวันพฤหัสอยู่เลยทำไมคนมันแบบหลงเหลงอย่างนี้ อันนี้คือ center ของเมืองเลยฮะนี่คือศาลาว่าการ เขาบอกว่าคันสีฟ้านะ อันนี้มันสีเขียว หรือเป็นสีเขียวแบบสีฟ้าฟ้าๆเอาไว้งงแล้วเนี่ย สรุปคือไม่ใช่นะฮะ เขาบอกว่าคันต่อไปเป็นสีฟ้านั่นแหละ ดีไซน์เดียวกันแต่เป็นสีฟ้า น้องมาทำอะไรล้มตรงนี้จ๊ะแต่ว่าพนักงานพูดภาษาอังกฤษได้สำเนียงเป๊ะมาก น่ารักดีด้วย ขอขึ้นคันนี้ด้วยไม่ได้เหรอจะเป็นคันนู้นฮะ คราวนี้แหละ ไม่ใช่คันนี้ก็ไม่ได้ไปแล้วล่ะ คันนั้นแหละฮะแม้พนักงานเราจะไม่แจ่มแต่ลูกทัวร์เราแจ่ม
Yes. This one?
Yeah.
I taste. Okay, here the other people's gonna see here.
โอเค คนเต็มแน่นอนนะ
とっておきの恋を待っている。運命の出会いを夢見てる。ああ、料理くらいできなきゃな。千切りは
ที่เที่ยวแรกก็คือที่เกาะโฮริก็เคยมาแล้วนะฮะที่นี่ก็มีสะพานเชื่อมเกาะ บอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยไม่มีสะพานเมื่อก่อนก็ต้องนั่งเฟอร์รี่ข้ามมา ตอนนี้สะดวกเพราะว่ามีสะพาน ซึ่งเขาว่าเป็นสะพานไม่ต้องเสียตังค์นะที่ยาวที่สุดของญี่ปุ่นด้วย บอกว่าเกาะโฮรินี่มีตำนานมีเด็กคนหนึ่งพระเจ้าส่งมาให้มาอยู่ที่เกาะเป็นผู้ชาย แล้วก็เหงาอยากมีคู่ก็เลยขอพระเจ้า พระเจ้าก็เลยให้สร้างผู้หญิงขึ้นมาจากกระดูกของเขาก็เลยสร้างผู้หญิงขึ้นมา แล้วก็อยู่ด้วยกันมา ไม่มีอะไรกิน พระเจ้าก็ทำให้โมจิร่วงลงมาจากฟ้า พอวันหนึ่งไม่มีโมจิร่วงลงมาอีกแล้ว ทั้งสองคนก็เลยต้องไปหาผลไม้อะไรกิน ก็เป็นที่มาของพวกผลไม้ของโอกินาว่าแล้วสองคนก็ทำอะไรกันไม่เป็นจนไปเจอพยูน yes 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 กันทั้งสองคนก็เลยอ๋อทำแบบนี้เหรอสุดท้ายก็เลยมีลูกหลานสืบต่อกันมาเป็นชาวโอกินาว่าในปัจจุบันตำนานอะไรของมันวะสรุปว่าชาวโอกินาว่าเกิดมาจากปลาพยูน yes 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 กันนี่คือตำนานที่ฟังมาจากเครื่องแปลอัตโนมัติในรถตะกี้นะที่นี่ไกด์ให้เวลา 25 นาที จะว่าน้อยก็น้อยละจะว่ามันไม่มีอะไรก็ไม่มีอะไร แต่ว่าคราวแล้วที่มาอยู่ที่นี่จำได้ว่าเดินรอบนี่ก็ใช้เวลาเป็นชั่วโมงอยู่เหมือนกันนะ ทุกคนก็แค่ลงมาถ่ายรูปกับสะพาน หน้านี้คงไม่มีใครลงไปเล่นน้ำใช่ปะเจ๊กระเป๋าเหลืองเนี่ยฮะคู่ของผมวันนี้ คือคนที่มาทัวร์เดี่ยวๆซึ่งในทัวร์นี้จะมีอยู่ 3 คนก็คือเจ๊เนี่ย ที่อยู่หน้ากล้องเนี่ยแล้วก็เจ๊กระเป๋าเหลืองแล้วก็ผมก็จะเหงาๆนะผมควรจะชวนเขาคุยปะ
切りはできないけど、味噌汁くらい作れるよ。ああ、でも勝手なしてるしな。
理想が高いのはかってるけど妥協した。
ตอนนี้ก็ถึงจุดที่เป็นไฮไลท์ของทัวร์นะฮะก็คือการทิ้งเราไว้ที่พิพิธภัณฑ์ชูราอุมิถึง 3 ชั่วโมง รวมค่าตั๋วแล้ว ถ้าใครมาครั้งแรกแนะนำอย่าไปสนใจพวกนี้เข้าไปที่ ปลาวาฬก่อน เพราะว่าคนจะเยอะมาก ไฮไลท์ของที่นี่จะเริ่มตั้งแต่ตรงนี้เป็นต้นไป ตู้ยักษ์นี่แหละฮะ
雲が晴れたから早く私。
ข้างในเราไปมาหลายรอบแล้ว เราออกมาสำรวจข้างนอกดีกว่ายังไม่ค่อยได้สำรวจข้างนอกอย่างเป็นจริงเป็นจังเท่าไหร่เลย ดูจะเป็นทัวร์ชิวๆแต่ว่าสุดท้ายก็ต้อง time trial ครับเป็นชะโงกทัวร์เหมือนกันนั่นแหละ เพียงแต่ว่าเป็นชะโงกทัวร์ที่อาจจะให้เวลาเยอะหน่อย อยู่ที่Native Okinawa Village นะฮะ
안녕하세요.
안녕하세요 นี่คือเพื่อนใหม่ฮะเป็นคนเกาหลี
<laughs> Where's it?
You know เกาหลี In Thai we call Korea at เกาหลี
까리, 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 까리.
เกาหลี
What's mean?
Korean.
Ah, Korea.
Yeah.
Oh, hi.
Hi.
<laughs>
<laughs> We call Japan ญี่ปุ่น
Nippon. Ah. I more like Okinawa than Osaka. Do you know Jeju Island in Korea?
Jeju, yeah, I know.
You know?
I ever watched from Running Man TV program.
Ah, <laughs> Jeju, fantastic. I love that.
Ah, maybe it's similar with Okinawa
Yes, but I think more interesting and more exciting.
than Okinawa. And you say that because you are Korean?
No.
<laughs>
Do you know Shinramen? Very spicy ramen in Korea.
Yeah.
I don't think Shinramen is spicy.
Have you ever eat Thai food like tom yum goong or something? Maybe it's not spicy for Korean people, but it's too spicy for Japanese.
Many Korean like tom yum goong and many Thai food restaurant in Korea.
คือจุดสังเกตการณ์ใต้น้ำฮะ Underwater มีเวลาให้ชั่วโมงหนึ่งแม่งเดินไปกลับก็ครบเวลาแล้วเนี่ย
はい。いらっしゃいませ。はい、じゃあ、お戻りは緑色の階段からお上がりください。一方通行です。はい。
ครับ โอ้ 怖いไม่ไหวครับ ลี้ภัยก่อน ข้างล่างมันชุมชนแออัดชัด ตอนนี้เราอยู่ที่ชายหาดที่ หอสังเกตการณ์นะฮะที่เป็นชายหาดที่ร่มเย็นสะอาดแจ่มใส คือคำขวัญวันเด็กหรือว่ามาเดินหาดกับสาวฮะรู้จักกันตะเกียบ นี่ก็คือที่สุดท้ายที่เขาพามานะฮะ American Village ไม่มีอะไรอ่ะ มีของขาย จริงๆคือที่นี่ไม่มีอะไรเลย แม้แต่ของกินยังไม่รู้จะกินอะไรเลย ให้ตายเถอะ นี่คือเมนูทดแทนพลังงานที่เราเสียไปทั้งวันนะฮะ ข้าวแกงกะหรี่ เนื้อไข่ออนเซ็น แล้วก็ชีสคือตอนแรกไม่ได้คิดว่ามันจะออกมาหน้าตาอลังการขนาดนี้ตอนนี้แค่790 เยน ใหญ่ไปหน่อยนะนี่ฮะตอนกลางคืนเปิดไฟแล้วบรรยากาศก็แตกต่างจากตอนกลางวัน นิดหน่อย สภาพของคนโดนเท 2018 รถหาย
早く私を見つけて、私だけを待ってて、いつか出会うその日まで、王子様どうか待ってて、あなたの笑顔のため私もっと頑張るね。沖縄私の島、沖縄。